สวัสดีครับ ผม pao นะฮะ ครับผมตามชื่อคลิปในวันนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการเข้าหา Target Note ด้วยการ Walking Bass นะก่อนจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปกับผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะแล้ววันนี้มีไมค์ใหม่ด้วย <laughs> เขาเรียกว่าไมค์ Theater นะสำหรับการเข้าหา Target Note ด้วยการ Walking Bass นะครับ Target Note คืออะไรเราต้องเข้าใจกันก่อนว่า Target คือเป้าหมายใช่ไหม Note ก็คือ Note นะนะครับ ก็คือโน้ตเป้าหมายนั่นเองนะครับ เช่นเป้าหมายของผมคือตัว C ไอ้เนี่ยคือ target note ง่ายๆก็คือเป้าหมายของโน้ตที่เราอยากจะเล่นโน้ตตัวนั้นนะครับ ทีนี้การเข้าหามันเนี่ยเราทำยังไงนะครับ เราจะมาฝึกด้วยการ walking bass อ่าอันนี้ง่ายมาก เพราะว่า walking bass เนี่ยอ่า bass เขาจะเล่นเป็นตัว root อยู่แล้วนะครับ root นะ root นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะลองดูในตัวอย่างของเพลงปุ๊บ Autumn Leaf นะฮะ Autumn Leaf นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโน้ตอ่าคอร์ด C minor F B flat แล้วก็ E flat A half dim D seven G minor มีมีแค่นี้แหละครับอ่ะทีนี้เป้าหมายของ walking bass อย่างที่บอกว่าเบสเนี่ยเขาจะเล่นเป็น root นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคอร์ดเนี่ยหัวห้องก็จะต้องเป็นตัวตัว root เออมีมีแป๊บไปสามด้วย <laughs> นะครับอ่ะโอเค ทีนี้การเข้าหา root แต่ละ root ในแต่ละห้องของเบสเนี่ยเขา walking กันยังไงนะครับเนี่ยอันเนี้ย root เนี่ยคือ target note แล้วนะ อันนี้คือ target note แล้วแต่เป็น target ที่เป็น root นะครับ อาจจะมี target ที่เป็น third เป็น seven ได้อีกนะครับ ก็เอาไว้ว่ากันต่อไปอ่ะโอเค ทีนี้วิธีแรกในการเข้าหาเขาเรียกว่า target note เนี้ยนะครับเขาเรียกว่าการใช้คอร์ดโทนอ่ะ C minor นะครับคอร์ดโทนก็คือ C E flat G B flat นะครับอ่ะคอร์ดต่อไป F นะครับคอร์ดโทนก็คือ F A C E flat นะครับคอร์ดต่อไป B flat คอร์ดโทนก็คือ B flat D F A นะวันนี้จะพูดเร็วนิดนึงนะครับพอดีช่วงนี้ฝึกแรปอยู่โอเคคอร์ดต่อไปก็คือ E flat มี E G B flat D dog นะครับอ่ะเอาแค่สี่คอร์ดนี้ก่อนเนาะอันนี้คือคอร์ดโทนนี่การเข้าหานะครับผมจะยกตัวอย่างที่ ทู ไฟว์ วัน อ่าสามคอร์ดแรกก่อนนะครับอาจจะใช้เป็นคอร์ดโทนเข้าหาไปหามัน เช่นอ่ะประมาณนี้เอาแค่นี้ก่อน <laughs> เมื่อกี้จะจะจะลูกไป E flat ละนะครับอู่เมืองอย่างกี้ที่ที่ทำไปนะ <laughs> เมื่อกี้ที่ทำไปคือคอร์ดโทนนะครับผมใช้วิธีเล่นคอร์ดโทนสามโน้ตหนึ่ง สาม ห้าแล้วก็ซ้ำตัว root นะครับนะเห็นไหมหนึ่ง สาม ห้า หนึ่งแล้วก็ไปที่คอร์ดต่อไปนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกใช้คอร์ดโทนนะครับ อ่านะครับง่ายๆนะครับอ่ะวิธีต่อไปคือการใช้ scale อ่ะ scale diatonic scale ของแต่ละคอร์ดนะครับคอร์ด minor อย่างที่เรารู้กันว่าเราจะใช้ D Dorian อ่านะครับอ่า dominant เซเว่นอย่าง F dominant เซเว่นเนี่ยก็จะใช้เป็น Mixolydian แล้ว B flat ก็จะใช้เป็น B flat Ionian นะครับนะนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้เรื่องของสเกลกับคอร์ดเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูเรื่องที่ scale jazz ตรงนี้ได้เลยนะครับมีสอนเอาไว้แล้วนะ โอเคทีนี้การใช้สเกลเข้าหาแต่ละคอร์ดนะครับจาก C ไป F ใช่ไหมแล้วก็จะใช้เป็นอ่าก็จะใช้เป็นอ่าง่ายไหมนะครับอ่ะมันคืออะไรนะครับก็คือใช้สเกลแล้วก็ตัว G เข้าหาตัว F อ่าอ่านะครับก็คือผมจะใช้โน้ตในเนี่ยนะครับในอ่า Dorian scale ของ C เนี่ยหรือจะใช้เป็นก็ได้นะครับอันนี้ก็ไล่ลงแบบง่ายเลยนะครับอ่าทีนี้คอร์ดต่อไป B flat นะครับก็จะไปที่อ่าใช้วิธีเดียวกันพอ F ไป B flat ก็จะเป็นอ่าแปดน่เห็นไหมครับง่ายๆนี่คือการใช้สเกลทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่ฮิตมากๆเลยของการเข้าหา target note นะครับทั้ง walking bass และการโซโล่นะครับก็คือเขาเรียกว่าการใช้ chromatic นั่นเองนะครับ chromatic ก็คืออย่างนี้นะครับเราจะมีครึ่งเสียงก่อนเข้าหาเป้าหมายอ่าทีนี้ F ไป B flat ก็จะเป็นอ่าเห็นไหมครับนั่นเองนะครับทีนี้เวลา walking bass นะครับเขาก็จะเอาทั้งสามแบบนี้มาผสมผสมกันนะครับเช่นเริ่มที่คอร์ดโทนตามด้วยสเกลเห็นไหมตามด้วยสเกลต่อไปที่ E flat เนาะเห็นไหมครับอ่าอีกรอบหนึ่ง chromatic scale อ่าทีนี้ผมจะเล่นชุดคอร์ดทั้งหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าช่วงไหนผมใช้อะไรบ้างนะครับเริ่มที่ C minor ไปที่ F นะครับก็จะเป็นอ่าสเกลก่อนแล้วก็เป็น chromatic เข้าหา B flat นะครับขอสเกลลงมาอ่าอย่างนี้นะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้ต่อไปนะต่อไป E flat นี้ก็จะไปที่ A half dim ต่อนะครับผมอาจจะใช้เป็นคอร์ดโทนก่อนคอร์ดโทนต่อสเกล chromatic scale คอร์ดโทน scale คอร์ดโทน สเกล คอร์ดโทน สเกล คอร์ดโทน คอร์ด chromatic นะครับ สเกล chromatic สเกล คอร์ดโทน คอร์ดโทน นะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ คือเราใช้ สาม แบบนี้ผสมผสานกัน ใครที่มีข้อสงสัยนะครับอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ หรือว่าอยากได้เรื่องอะไรทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ก็จะรีบทำให้นะครับหวังว่าวันนี้จะได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ